สวัสดีค่ะเด็กๆ วิทยาศาสตร์ป.2 วันนี้นะคะ เรายังพูดถึงวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใช่ไหม ชั่วโมงที่แล้วเราทำใบงานสิ้นสุดใบงานชุดที่ 2 ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นตัวที่ได้ไปใหม่ล่าสุดนะ แต่ว่าเราจะเรียนเนื้อหาสลับกับใบงานนะคะ วันนี้จะเป็นใน part ของเนื้อหานะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกก็คือการที่ เกิดการหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง จาก เมล็ด กลายเป็นดอกแล้วก็กลายเป็น พอผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บก็เกิดเป็นเมล็ดอีกครั้งหนึ่งแล้ววนเวียนเป็นวัฏจักรนะคะ ทีนี้วันนี้ที่คุณครูจะพูดถึงครั้งหนึ่งเราก็ พูดถึงไปว่าพืชดอกเนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้างถูกไหมคะ เนี่ยเราได้ดูไปแล้วว่าในส่วนของดอกเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ภาพนี้เราก็ดูกันไปแล้วเนาะเป็นภาพ3มิติ เริ่มจาก ในส่วนของก้านดอกใช่ไหมคะ กลีบดอก เกสรตัวผู้อาจจะเป็นเกสรเล็กๆอยู่ล้อมรอบนะคะ เกสรที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ก็คือเกสรเพศเมีย ตัวนี้เป็นเกสรเพศเมียนะคะ เห็นสีเขียวไหม ตัวนี้คือตัวที่ เด่นและใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็ในส่วนประกอบของเกสรเพศเมียก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ส่วนแกนตรงนี้เราเรียกว่ารังไข่จะเป็นส่วนที่อยู่ข้างนอกหุ้มไว้นะคะ แล้วก็จะมียอดเกสรเพศเมียตัวนี้จะเป็นส่วนที่เกสรเพศผู้จะบินมาตกหรือว่าขาของแมลงเกาะเกสรเพศผู้แล้วมาตกยึดลงตรงนี้เพื่อ ใช้ในการสืบพันธุ์ต่อนะคะ นี้เกสรเพศผู้ ก็จะมีตัวนี้ที่เป็นก้านชูเกสร อับเรนูครูบอกแล้วมันจะเหมือนถ้วยเหมือน กระปุกนี่จะเป็นกระเป๋อเล็กๆตัวนี้นะคะ ข้างในจะบรรจุ ตัวละอองเรนูไว้นะคะ ในตัวนี้จะมีละอองเรนูเป็นยังไง ตัว นี่เม็ดเล็กๆเห็นไหมคะที่เป็นละอองเล็กๆตัวนี้เราเรียกว่าละอองเรนู ดังนั้นส่วนประกอบทั้งหมดนี้ก็คือส่วนประกอบของดอกนะคะ และทีนี้คุณครูก็พูดไปว่า ส่วนประกอบของดอกเริ่มจากส่วนที่เป็นดอกก่อนก็จะมีทั้งดอกที่มีขนาดใหญ่ ดอกที่มีขนาดเล็กแล้วก็ดอกที่มีกลิ่นหอม ลักษณะของกลีบดอกพวกนี้จะเป็นส่วนที่ใช้ในการดึงดูดและล่อแมลงบางดอกที่มีสีสัน ไม่ฉูดฉาดเขาก็จะมีกลิ่นไว้เพื่อล่อแมลงให้แมลงมาเกาะ บางดอกมีขนาดเล็กอย่างเงี้ยค่ะมีขนาดใหญ่ แล้วเราก็มาดูส่วนประกอบภายนอกของพืชดอกไปแล้ว เริ่มตั้งแต่กลีบดอกเมื่อกี้ที่ให้ดูไปใช่ไหมคะ เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย แล้วก็กลีบเลี้ยง ครั้งนั้นเราทำใบงาน เราพูดถึงว่าเซลล์สืบพันธุ์ก็คือเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียเนี่ย มีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ทีนี้ เนื้อหาวันนี้ เราจะมาพูดถึง ลักษณะของพืชดอกก่อนนะคะ ตัวนี้จะไม่มีเนื้อหาในหนังสือนะ จะเป็นอย่างไรมาดูกัน พืชดอกนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือมีพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่ ในการจำแนกพืชดอก2ชนิดนี้ เราจะกำหนดการแยกโดยใช้ใบเลี้ยง ใบเลี้ยงคืออะไร ใบเลี้ยงก็เป็นสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นอาหารให้แก่เมล็ด พืชดอกหรือพืชทุกชนิดนะคะ เมื่อผสมพันธุ์เสร็จแล้วจะได้เมล็ด ภายในเมล็ดเนี่ยจะมีใบเลี้ยงอยู่ ใบเลี้ยงจะเป็นใบเลี้ยงเล็กๆนะคะ เป็น ส่วนที่ให้อาหาร คือใบเลี้ยงนะคะ ที่เป็นตัวในการกำหนดก็คือใบเลี้ยงเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ให้อาหารแก่เมล็ด เมล็ดในการเจริญเติบโตครั้งแรก เรามีปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชก็คือน้ำ แสง ธาตุอาหาร แล้วก็อากาศถูกไหมคะ ในส่วนของที่เป็นเมล็ดเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการในช่วงแรกก็คือแสง อากาศ แล้วก็น้ำ ส่วนอาหารเขาจะใช้อาหารจากใบเลี้ยงนะคะ ก็คือตัว ถ้าเป็นอันนี้คือเป็นเมล็ดข้าวโพด ถ้าเป็นเมล็ดข้าวโพดก็คือส่วนที่หนูทานก็คือตรงที่เป็นเนื้อนะคะ ทีนี้ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก่อน พืชใบเลี้ยงเดี่ยวคือพืชที่มีใบเลี้ยงเพียง1ใบนะคะ มีเส้นใยเส้นใบก็คือเวลาเราดูใบไม้ค่ะ ใบไม้จะมีลักษณะของเส้นใบ เส้นใบจะมีลักษณะเป็นขนาน ขนานก็คือเส้น2เส้น ที่ขนานไปด้วยกัน เส้นใบแบบขนานก็จะมีลักษณะเหมือน เส้น2เส้น ที่ขนานไปอย่างนี้เราเรียกว่าเส้นขนานนะคะ ทีนี้ มีรากเป็นรากฝอยมองเห็นข้อปล้องได้ชัดเจน ข้อกับปล้อง อย่างเช่น พืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่มีลักษณะแบบนี้ก็จะมีอย่างเช่นข้าวโพด เคยเห็นข้าวโพดไหมนี่ต้นข้าวโพด เขาก็จะมีข้อปล้องอ้อยอย่างเงี้ยค่ะ จะมีข้อปล้องสังเกตชัดเจนต้นไผ่อย่างเงี้ย ทีนี้เวลาเราสังเกต ตอนนี้เราเรียนอยู่บ้าน เราสามารถเดินลงไปดูต้นไม้ เด็กๆก็เดินลงไปสำรวจต้นไม้ที่บ้านว่า ลักษณะของต้นไม้ที่มองเห็นปล้องชัดเจน ลักษณะของข้อปล้องก็คือตรงนี้นะคะ เป็นรอยต่อตรงนี้นี่เป็นข้อปล้องเขาเรียกอย่างนี้นะคะ แล้วลักษณะของใบ เส้นใบเป็นเส้นขนานก็คือจะขนาน ไปแต่ถามว่าเส้นใบร่างแหเป็นยังไงเส้นใบร่างแหจะเป็นอีกกลุ่มนึงก็คือพืชใบเลี้ยงคู่นะคะเส้นใบร่างแหก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ก็จะมีเส้นโยง ออกไปอย่างนี้เหมือนต้นมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะมะยมอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มของ พืช ใบเลี้ยงเดี่ยวเขาจะมีเส้นใบขนานไปเลยนะคะมีลำต้นที่เห็นชัดเจนไผ่ข้าวโพดอ้อยอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็น พืชเศรษฐกิจนะคะปลูกเพื่อทำการขายนะทีนี้มีระบบรากระบบรากจะเป็นรากฝอยนะคะจะเป็นรากเล็กๆสังเกตง่ายๆอย่างเช่น ต้นหอม เด็กๆต้องมีต้นหอมเด็กๆลองดูต้นหอมที่บ้านตัวเองนะต้นหอมก็จะมีรากเขาเรียกว่ารากฝอยนะคะจะเป็นรากเล็กๆนะ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าตอนนี้คือพืชดอกในกลุ่มของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะวันนี้เราจะพูดใน กลุ่มของตระกูลพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก่อนนะ วันนี้เราจะพูดในกลุ่มของพืชตระกูลใบเลี้ยงเดี่ยวก่อนนะคะ ใบเลี้ยงเดี่ยวก็ กลุ่มของพืชตระกูลใบเลี้ยงเดี่ยวสรุปง่ายๆว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวทำหน้าที่ใบเลี้ยงเขาเนี่ยทำหน้าที่เป็นอาหารให้เมล็ดนะคะก็คือส่วนนี้ นะ มีเส้นใบแบบขนานมีข้อปล้องที่สังเกตได้ชัดเจนมีระบบรากเป็นระบบรากฝอยนะคะตัวนี้เป็น ความรู้เพิ่มเติมแต่มีในใบงานนะ ให้ เด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆจดข้อมูลนี้ลงในสมุดนะคะ ทีนี้ เมื่อกี้คุณครูเพิ่งพูดถึง พืชใบเลี้ยงเดี่ยวไปใช่ไหมคะชั่วโมงหน้าเราจะมาพูดถึงพืชใบเลี้ยงคู่แล้วก็ค่อยจะมาสรุปทีนี้ ก่อนจะจบชั่วโมงเนี่ยคุณครูจะให้เราเนี่ยดูส่วนประกอบของดอกก่อนนะคะเพื่อประกอบในการเรียน เธอเป็นการทบทวนเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เด็กๆตั้งใจดูนะ หลังจากที่ดูแอนิเมชันไปเมื่อกี้นะคะ ดอกมีส่วนประกอบทั้งหมดอยู่ 4 ส่วนใช่ไหมคะ หลักๆง่ายๆก็คือแรกก็คือกลีบเลี้ยงนะคะ มีกลีบดอก เกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสืบพันธุ์และเพื่อขยายพันธุ์ของดอกนะคะ โดยในส่วนของเกสรเพศผู้จะมีส่วนประกอบอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ จากที่ทำใบงานไปครั้งที่แล้ว จะมีอาบเรนูที่เป็นกระเปาะเล็กๆนะคะ จะมีก้านชูก็คือก้านเขาก็เหมือนมีมือแล้วก็มีแขนนะคะ แขนของเราก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกับก้านชูอาบเรนู มีละอองเรนูที่เป็น ละอองเล็กๆ ที่เป็นละอองเวลาเติบโตเต็มที่เกสรเพศผู้จะปล่อยละอองเพื่อช่วยในการขยายพันธุ์ เกสรเพศเมียก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆ เช่นกัน ก็คือยอดเกสรเพศเมียก็คือบนสุดที่ละอองเรนูตัวนี้จะปลิวมาตกนะคะ ก้านชูเกสรเพศเมียก็คือตัวก้าน แล้วก็รังไข่ก็คือตัว กระเปาะที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้ ดังนั้นสรุปว่าส่วนประกอบของพืชดอกเนี่ยมีกลีบเลี้ยงกลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย มีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อที่เด็กๆจะต้องเข้าใจ ส่วนวันนี้เนื้อหาที่คุณครูสอนไปก็คือพูดถึง เราพูดถึงพืชใบเลี้ยงเดี่ยวไปนะคะ ตัวนี้วันนี้คุณครูจะให้หนูจดเพียงเท่านี้นะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ